ทำไมถึงไม่มีอินโทร หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับ เพราะว่าช่วงคลิปเรื่อยเปื่อยที่ผมลงมาตลอดทั้งวันทั้งคืนน่ะ มันไม่ค่อยจะมีอินโทรเลย ผมจะบอกว่ามันหมดยุคของอินโทรแล้วครับ คือผมไม่ต้องพึ่งอินโทรอีกต่อไปแล้วครับ เพราะว่าผม มั่นใจในการตัดต่อของคลิปตัวเองฮะ ช่องที่เปิดใหม่ๆก็อาจจะต้องพึ่งอินโทรนะครับ แต่ผมไม่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อินโทรมันไม่ค่อยดึงดูดสักเท่าไหร่สำหรับคลิปของผมนะครับ การพูดของผม การตัดต่อของผมมันจะดู อ่ะลิ้นพูดบ่อยๆ ไม่ได้พูดนานลิ้นชอบพัน การตัดต่อของผมมันจะช่วยให้แบบคลิปมันดูน่าดึงดูดขึ้นแบบเปิดคลิปเข้าเรื่องเลย ไม่ใช่แบบว่าเปิดคลิปมาต้องมาฟังเพลงกับหนังสือ ที่เราคุ้นเคยช่องชื่อเราที่เราคุ้นเคย แต่คนอื่นไม่คุ้นเคย แต่ว่าผมเปิดคลิปมาแล้วก็ตัดเข้าคลิปเลยนะเข้าเข้าเรื่องที่ผมจะสื่อเลย มันหมดยุคของอินโทรแล้วครับ ไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่แบบความดังของคลิปมันต้องตัดสินด้วยอินโทรยังไงอย่างเงี้ย แล้วมันก็หมดยุคของอินโทรแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เอ่อ ผมมีอะไรจะบอกครับ ผมอาจจะหายไปยาวเลยนะครับ เพราะต้องทำงานนะ การบ้านดิ แล้วก็ ลาก่อนนะครับ สวัสดี